สมัยโบราณเมื่อมีการตายเกิดขึ้นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารหรือหมู่บ้านตามป่าเขาจะนำเอาร่างของคนตายไปฝังบ้างเผาบ้างตามแต่ความสะดวกหรือตามประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆแต่ส่วนใหญ่จะนำเอาไปฝังโดยเฉพาะกับชาวบ้านที่อยู่บนป่าเขา ป่าช้าก็คือในป่าที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนั่นเอง เมื่อมีการนำเอาร่างของคนตายไปฝังไว้ มันก็ต้องย่อมมีความสยดสยองตามมาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนๆนั่นก็คือความเฮี้ยนที่เกิดขึ้นจากการตายที่หลากหลายของคนที่ตายไป ที่น่ากลัวก็คือคนที่มักจะตายโหงที่สมัยก่อนนั้นมักจะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ จากการเข่นฆ่ากันเองโดยความที่กฎบ้านกฎเมืองยังไม่มีอย่างเข้มงวด รวมทั้งการตายจากฝีมือของสัตว์ป่าดุร้ายที่ยังมีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์และชุกชุมมากในสมัยนั้นโดยความเฮี้ยนของศพคนตายโหงพวกนี้จึงมักจะมีพวกหมอผีอาคมไม่ว่าจะเป็นทางไสย์ดำหรือว่าไสยขาวแอบลอบเข้าไปทำพิธีต่างๆกับศพผีตายโหงอยู่เป็นประจำ แต่ก็จะมีอยู่บางพวกที่อาคมไม่เข้มขลังพอก็จะถูกผีตายโหงหลอกหลอนทำร้ายเอาจนตายหรือไม่ก็บ้าบอไปเลยก็มี ส่วนผู้ที่มีอาคมเข้มขลังนั้นก็จะนำเอาน้ำมันหรือแม้แต่วิญญาณผีตายโหงที่สะกดเอาไว้ไปใช้งานหรือทำพิธีอื่นๆได้ต่อๆไปอีกตามความต้องการ แต่หากว่าหมออาคมผู้นั้นตายไปหรือว่าหมดอายุไข วิญญาณร้ายที่สะกดเอาไว้ก็จะเข้าครอบงำหรือว่าสิงร่างของหมออาคมได้เช่นกัน จนต้องกลายไปเป็นสิ่งชั่วร้ายตามมามากกว่าจะกลายเป็นสิ่งที่ดีพลานคำซึ่งเป็นพรานเฒ่าผู้มีอาคมขลังเชื้อสายกะเหรี่ยงพรานเก่าแก่ในหมู่บ้านบนดอยในสมัยนั้นนอกจากจะเป็นพรานล่าสัตว์ที่หาเลี้ยงครอบครัวแล้วแกก็ยังเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านแห่งนั้นอีกด้วยเพราะว่าแกสืบเชื้อสายมาจากหมอผีคนเก่าของหมู่บ้าน จึงได้มีอาคมที่เข้มขลังสืบทอดต่อๆกันมา มีเรื่องอะไรชาวบ้านก็มักไปขอความช่วยเหลือจากแกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีกรรมอะไรต่างๆหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ตาม ก็มักจะขอให้แกใช้อาคมปัดเป่าให้จนหายขาดไปทุกราย ในเรือนของแกที่เป็นห้องนอนนั้นไม่ว่าจะเป็นเมียหรือว่าลูกหลานไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปยุ่งย่ามอย่างเด็ดขาดเพราะว่าแกได้เอาวิญญาณร้ายผีตายโหงเข้าไปเลี้ยงไว้จากการที่ไปทำพิธีสะกดเอามาเมื่อสมัยที่ยังเป็นพรานหนุ่มวัยกลางคนเพื่อให้มันติดสอยห้อยตามคอยช่วยเหลือยามเมื่อเข้าป่าไปล่าสัตว์ทุกครั้ง ซึ่งไม่ได้มีแค่ผีตายโหงเพียงแค่ป่าช้าเดียวแกได้ไปสะกดเอาวิญญาณร้ายผีตายโหงมาถึงเจ็ดป่าช้าด้วยกันรวมทั้งน้ำมันของมันมาเก็บเอาไว้ด้วยทุกที่ ไม่ต่างกันกับหมอผีหรือผู้ที่มีวิชาอาคมในสมัยนั้นไม่ว่าใคร แต่เมื่อแกสิ้นอายุไขจากไปด้วยโรคชรา อาคมขลังที่เคยสะกดผีตายโหงเอาไว้ทั้งเจ็ดป่าช้าพวกนั้น ก็ทำให้มันหลุดรอดออกไปเป็นอิสระในที่สุดแต่มันไม่ได้หนีหายไปไหน มันกลับเข้ามาสิงสู่อยู่ในร่างของพรานคำนั่นเองจนเกิดเป็นความชั่วร้ายตามมานั่นก็คือร่างของพรานคำที่ถูกผีตายโหงทั้งเจ็ดป่าช้าเข้าสิงสู่บวกกับวิญญาณของสัตว์ร้ายที่เคยเข็นฆ่าเมื่อครั้งที่ยังเป็นพรานมันได้ตามอาฆาตแค้นพรานคำมาจนถึงวันตายไม่ได้หนีหายไปไหนเมื่อมีโอกาสก็เข้าไปสิงสู่อยู่ในร่างของพรานคำเช่นเดียวกัน จนสุดท้ายก็กลายไปเป็นเสือสมิงในที่สุด เพราะว่าวิญญาณร้ายของสัตว์ที่อาฆาตแค้นนั้นก็คือเสือนั่นเอง เพราะหลายครั้งที่ฆ่าเสือได้แกก็มักจะเอาชิ้นส่วนของมันมาทำเป็นเครื่องรางของขลังด้วยเมื่อร่างของพรานคำกลายไปเป็นเสือสมิง แม้แต่ลูกชายของตนเองก็ถูกฆ่าตายไปด้วยคนหนึ่งแถมยังถูกร่างเสือสมิงที่เป็นพ่อกัดฉีกกินเนื้อหนังแทบไม่เหลือชิ้นดีส่วนเมียและลูกคนอื่นๆก็หนีรอดไปได้แต่ก็มีผู้ที่เคราะห์ร้ายกลายเป็นชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนั้นกลายเป็นเหยื่อแทนไปอีกหลายรายจนชาวบ้านต้องพากันหนีอพยพออกจากหมู่บ้านไปจนหมด หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านที่มีเพียงแค่สามสิบกว่าหลังคาเรือนจึงได้กลายไปเป็นหมู่บ้านร้างในที่สุด สภาพของหมู่บ้านในขณะนั้นไม่ต่างอะไรกันกับป่าช้าที่กลาดเกลื่อนไปด้วยเศษซากโครงกระดูกของคนที่ตายกระจัดกระจายไปทั่วผ่านไปร่วมสิบปีก็ไม่เคยมีใครกล้าเหยียบย่ำเข้าไปในแถบนั้นอีกเลย คงจะมีแต่พรานต่างถิ่นเท่านั้นที่หลายรายก็หลงเข้าไปจนกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือสมิง สำหรับผู้ที่รอดกลับมาได้ก็จะมาบอกเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่าเสือสมิงที่พบเจอนั่นนอกจากว่ามันจะเป็นเสือแล้วร่างที่เป็นคนของมันก็ยังเป็นร่างของชายเฒ่าถ้าหากว่ารู้จักก็คงจะไม่พ้นร่างของพรานคำนั่นเองซึ่งไม่ต่างอะไรกันกับร่างของผีดิบเพราะว่าแกได้ตายไปนานแล้วแต่ก็ยังสามารถจะทรงกายและร่างสังขารอยู่ได้นั้นก็ด้วยวิญญาณร้ายของทั้งผีตายโหงและสัตว์ที่แค้นอาฆาตอย่างเสือนั่นเอง ยิ่งมันได้กินคนเข้าไปมากมาย ก็ยากยิ่งจะมีพรานคนใดสามารถที่จะฆ่ามันให้ตายได้ง่ายๆ แต่พรานรุ่นหลังๆที่กำเนิดเกิดมาและอาศัยอยู่ตามป่าเขาด้วยการล่าสัตว์ก็ใช่ว่าจะไม่มีผู้ใดที่เก่งกล้าเสียเลยทีเดียวถัดออกไปจากหมู่บ้านร้างเสือสมิงของพรานคำที่อาละวาดอยู่ซึ่งอยู่อีกฝากฝั่งของขุนเขาเดียวกันซึ่งผืนป่านั้นครอบคลุมออกไปกว้างใหญ่ไพศาล ก็ยังมีหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงชาวไทยใหญ่ที่อาศัยรวมกันอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ก็ยังหากินด้วยการหาของป่าและล่าสัตว์เช่นกัน มีพรานหนุ่มที่ชื่อว่าทองก้อนรวมอยู่ด้วย และมีฝีมือไม่แพ้กับพรานรุ่นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฝีมือในเรื่องการใช้อาวุธหรือแม้แต่วิชาอาคมทั้งสายกะเหรี่ยงและสายพุทธที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษทั้งจากฝั่งพ่อของตนเองและแม่ที่เป็นคนละเชื้อสายกันพ่อนั้นก็เป็นพรานแก่กล้าวิชามากคนหนึ่งส่วนตาก็เป็นพรานหมู่บ้านติดกันที่มีอาคมเข้มขลังไม่แพ้กัน ทองก้อนจึงได้รับการถ่ายทอดทุกอย่างมาจนหมดสิ้นแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าเป็นหลานและเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวนั่นเอง ยามที่เข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงลำพัง ก็ไม่เคยทำให้ครอบครัวต้องเป็นห่วงว่าจะเป็นอันตรายใดๆเพราะเชื่อในฝีมือของทองก้อนที่ได้รับการถ่ายทอดไปจนหมดสิ้น หลายครั้งทองก้อนนั้นเคยเข้าไปป่าหายไปครั้งละหลายๆวันแถมยังเคยเดินป่าข้ามฟากเขาไปอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วหลายครั้งป่าใกล้หมู่บ้านที่มีเสือสมิงอาศัยอยู่ก็เคยเข้าไปมาแล้วแต่เวลานั้นมันไม่ค่อยเข้าไปล่าเหยื่อในป่าก็เลยไม่เคยเจอกันผ่านมานานที่ไม่ค่อยมีเหยื่อที่เป็นพรานหลงเข้าไปมันก็เลยต้องเข้าไปหาล่าเหยื่อที่เป็นสัตว์ป่าในที่สุดทองก้อนเองหลังจากที่ไม่ได้ข้ามเขาไปซะนานวันหนึ่งจึงได้ตัดสินใจเดินป่าลึกเข้าไปข้ามอีกฝั่งหนึ่ง สัตว์ป่านั้นมีให้ล่าอยู่ทุกๆที่ในผืนป่าใหญ่แต่ที่ชอบข้ามไปก็เพื่อต้องการหาประสบการณ์พบเจอกับสิ่งใหม่ๆข้ามไปถึงอีกฟากฝั่งก็เป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้วจึงได้หาที่มัดห้างขึ้นเพื่อค้างคืนเหมือนที่เคยทำมา มัดห้างเสร็จก็นั่งพักกินข้าวหอพร้อมกับมองสำรวจไปจนทั่ว มันก็เหมือนหลายๆครั้งที่ทองก้อนเคยเข้ามา เพราะไม่เคยเจอกับพรานคนใดเลยในป่าแถบนั้นนอกจากสัตว์ป่าแต่ก็ไม่เคยคิดที่จะล่าสัตว์ป่าพวกนั้นเพราะล่าแล้วก็คงจะเอากลับไปอย่างลำบากได้แต่เฝ้ามองดูด้วยความเพลิดเพลินแต่ครั้งนี้พอโพลเพล ทองก้อนก็รู้สึกแปลกใจ เพราะว่าได้เจอกับพรานคนแรกที่ไม่เคยเจอใครมาเลยก่อนหน้านั้นซึ่งนั่นก็คือร่างของพรานคำนั่นเองที่เดินวนไปวนมาไม่ไกลจากนั่งห้าง เหมือนว่ากำลังจะมองหาอะไรบางอย่างอยู่สภาพของพรานคำ ที่ทองก้อนเห็นนั้นดูไม่เหมือนคนปกติทั่วๆไปจากความเฒ่าชราและเสื้อผ้าที่เกลอะกลังผิวพรรณก็ราวกับว่าไม่มีชีวิตชีวาเหมือนผีดิบยังไงอย่างนั้น ทองก้อนก็เลยไม่ได้สนใจที่จะส่งเสียงร้องทักทาย ปล่อยให้เดินผ่านไปผ่านมาวนไปวนมาอยู่แบบนั้นจนดึกดื่นก็หายไปในที่สุดหากว่าเป็นพรานหรือเป็นคนปกติที่ไหนจะมาเดินอยู่ค่ำๆมืดๆแบบนั้นล่อให้เป็นเหยื่อของสัตว์ร้าย ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรอีก กะว่ารุ่งเช้าจะเข้าไปสำรวจในเขตหมู่บ้านร้าง เพราะเคยได้ยินพรานในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่าเคยเจอเสือสมิงหากินอยู่แต่พรานผู้นั้นไม่ได้สนใจและก็ไม่ได้คิดจะไปยุ่งด้วยก็เลยลอดกลับไป ทองก้อนนั้นก็เคยเจอสัตว์ร้ายมามากมายแล้ว ถึงคิดอยากจะล่าเสือสมิงดูสักครั้งหนึ่งเพราะเคยได้ยินมามากมายจากผู้เฒ่าผู้แก่และพลานรุ่นพ่อรุ่นพี่ ช่วงเวลาประมาณตีสามระหว่างที่ทองก้อนกำลังเคลิ้มเคลิ้มเพื่อที่จะเอาแรงไว้ในวันรุ่งขึ้นก็ได้ยินเสียงบางอย่างจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา มันเป็นเสียงร้องโหยหวนของคนดังอยู่รอบๆนั่งห้าง เหมือนว่ากำลังเจ็บปวดเจียนตายแต่มันมีหลายเสียงทั้งเสียงคนแก่เสียงคนหนุ่มสาว รวมทั้งเสียงร้องคำรามของเสือก็มี ทองก้อนลืมตาตื่นมองสำรวจไปทั่วใต้นั่งห้าง ก็เห็นร่างดำทะมึนของผู้คนราวๆสักเจ็ดคน เดินส่งเสียงร้องโหยหวนอยู่สภาพแต่ละคนล้วนไม่น่าจะใช่คนเพราะว่ามันเริ่มจะส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณอย่างน่าสะอิดสะเอียน ทองก้อนรู้ได้ทันทีว่านั่นมันเป็นผีแน่ๆจึงได้ไล่อาคมขลังเป่าพรวดพรวดลงไปเพื่อจะให้มันหนีไปให้พ้นเพราะว่ามันเน่าเหม็นจนแทบจะทนไม่ไหว แต่ก็ทำได้เพียงแค่ทำให้มันตกใจนิดหน่อยเท่านั้นก่อนจะพากันแหงนมองขึ้นมาบนนั่งห้างของทองก้อนพร้อมกับสะแยะยิ้มจนหน้าสยดสยองแต่ทองก้อนไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวใดๆ หยิบกระบอกน้ำของตนเองขึ้นมาพร่ำบ่นอาคมขลังแล้วก็เป่าพรวดพรวดลงไป ก่อนที่จะอมแล้วก็เป่าพ่นลงไปด้านล่างทันทีคราวนี้ด้วยอาคมขลังทำเอาผีร้ายพวกนั้นถึงกับกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างของมันสลายหายไปหมดเหลือเพียงแค่ร่างของชายเฒ่าชรา ซึ่งเป็นร่างเดียวกับที่ทองก้อนเห็นเมื่อตอนช่วงค่ำนั่นก็คือร่างของพรานคำนั่นเองทองก้อนคิดว่า ร่างตาเฒ่านี่คงจะไม่ใช่คนเป็นแน่จึงได้หยิบเอาปืนของตนขึ้นมายิงใส่เข้าไปก่อนหนึ่งนัดสิ้นเสียงปืนกระสุนกลับทำอะไรร่างนั่นไม่ได้ทองก้อนจึงได้เอากระสุนอาคมที่เตรียมมาจะยิงเสือสมิงใส่เข้าไปแล้วก็สับไกทันทีกระสุนอาคมพุ่งเข้ากลางหน้าอกร่างผ่านคำจนหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืน มันลุกพรวดพลาดขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับร่างของมันได้เปลี่ยนไปเป็นลายพาดก่อนไปแล้ว ซึ่งนั่นก็คือร่างของเสือสมิงนั่นเองแถมวิญญาณร้ายที่หายไปเมื่อครู่มันพากันล่องลอยวนไปวนมาบนนั่งห้างส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งจนแทบจะทนไม่ไหว ทองก้อนคิดว่าปล่อยไว้แบบนั้นคงจะทนกลิ่นเน่าเหม็นนั่นไม่ไหวแน่จึงได้ล้วงเอามีดอาคมที่ตาของตนได้ให้เอาไว้บริกรรมอาคมอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตวัดไปมา ในอากาศรอบๆตัวทำให้ผีร้ายพวกนั้นกรีดร้องสุดเสียงหายไปในทันทีพร้อมกับกลิ่น นี่คงจะเป็นวิธีที่มันทำให้เหยื่อต้องหนีลงไปอยู่ด้านล่างเพราะว่าทนกับกลิ่นเน่าเหม็นไม่ไหว แต่กับทองก้อนมันทำแบบนั้นไม่ได้ แถมยังทำให้ไอ้ลายพาดกรนั่นที่อยู่ด้านล่างร้องลั่นคำรามด้วยความโมโห เพราะว่าทองก้อนไม่ยอมลงไปให้กลายเป็นเหยื่อ แต่กลับเอาปลายมีดอาคมจานลงไปที่ปลายกระบอกปืนของตนเองพร้อมกับพร่ำบ่นอาคมขลังกำกับลงไปด้วยกระสุนอาคมในย่ามก็ถูกยัดเข้าไปอีกครั้งที่เป้าหมายด้านล่าง แล้วก็สับไกเสียงดังสนั่นไอเสือลายพาดกรฟุบลงไปกับพื้นหลังสิ้นเสียงปืน กระสุนอาคมอีกนัด จึงได้ถูกยัดเข้าไปในลำกล้องแล้วก็สับไกเสียงดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง พุ่งซ้ำลงไปที่ร่างของมันทำเอามันดิ้นกระเสือกกระสนไปมาแต่ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ ทองก้อนเห็นว่ามันคงจะไม่ใช่เสือสมิงทั่วไปแน่ๆ จึงได้ปีนลงไปจากนั่งห้างเอาปลายมีดอาคมปักเข้าไปที่กลางกระหม่อมของมันก็เกิดมีเสียงกรีดร้องพร้อมกับเสียงคำรามดังลั่นขึ้นอีกครั้งก่อนที่ร่างเสือสมิงจะกลายร่างมาเป็นชายชราเฒ่าฟุบแน่นิ่งร่างเน่าเฟะราวกับว่าตายมาเนิ่นนานแล้วพร้อมกับกลิ่นเน่าเหม็นที่คละคลุ้งจนทนไม่ไหว ทองก้อนจึงได้รีบเดินหนีหาที่พักแห่งใหม่บนต้นไม้อื่นเพราะใกล้จะสว่างแล้วคงไม่ต้องเข้าไปตามล่ามันอีกเพราะว่ามันได้เข้ามาตายถึงที่ เมื่อฟ้าสาง จึงได้ย้ายไปหาที่มัดห้างขึ้นแห่งใหม่ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปสำรวจในหมู่บ้านร้างจนได้แต่ก็ไม่พบเจออะไรที่น่าสนใจจึงได้กลับมาพักที่นั่งห้างตามเดิมอีกคืน รุ่งเช้าถึงได้เดินทางกลับไปที่ผืนป่าที่ตนเองคุ้นเคยล่าสัตว์เอาเนื้อของมันออกไปจากป่าเหมือนทุกครั้งที่ผ่านๆมา และก็ไม่เคยได้ย้อนกลับไปที่ฝั่งเขาอีกด้านที่เป็นหมู่บ้านร้างนั่นอีกเลยเพราะไม่มีอะไรน่าสนใจนอกจากเสือสมิงที่ตายไปแล้วเพราะครั้งล่าสุดตั้งใจจะไปตามล่ามันนั่นเอง